ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย เอฟ ซี น่ารักของคุณแม่ทุกท่านค่ะ ตื่นมาฟ้าไม่ค่อยสว่างค่ะ ฟ้ามืดฟ้ามัวนิดหนึ่งนะคะ ฝนเหมือนฝนจะตกค่ะ ช่วงนี้ค่ะ ฝนชุกฝนชุมนะคะ ค่ะ ชาวนายิ้มได้ค่ะ บ้านของคุณแม่ ไม่แล้งนะคะ ช่วงนี้น้ำเยอะค่ะ คันนี้ค่ะ โปรโมชั่นพิเศษนะคะ ช่องทางน้ำไหลค่ะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ค่ะ ท่านจะเอาไปตัดชุดแสกชุดเดรสหรือตัดกางเกงก็ได้ค่ะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ชุดเดรสชุดแสกก็ได้ค่ะ ตัดกางเกงก็สวยนะคะ หรือท่านจะเอาไปเป็นของขวัญค่ะ ของไหว้ก็ได้ค่ะ ช่องทางน้ำไหลค่ะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ คุณแม่เทออกไปเลยค่ะ อ่า คุณแม่รับนุ่งคนเดียวไม่หมดนะคะ คุณแม่เทนะคะ รหัสเจ็ดค่ะ ค่ะ คุณแม่เทค่ะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ค่ะ คุณแม่เทค่ะ ไม่ถึงทุนเลยค่ะ เทออกไปค่ะ เพราะว่าเป็นผ้าหลุดจำนำค่ะ มันจะมาชุดนี้ผ้าไม่ค่อย ผ้าไม่ค่อยออร่าค่ะ คุณแม่พูดตรงนะ ค่ะ ราคา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ เราไปตัดชุดสวยชุดเดทก็ได้ค่ะ ค่ะ เราจะไปเป็นของขวัญก็ได้ค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ค่ะ ค่ะ เป็นผ้าที่ราคาย่อมเยาวมากค่ะ ราคาย่อมเยาวค่ะ ค่ะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ เป็นสีขาวงาช้างค่ะ ค่ะ ความยาว สอง เมตรกว้าง หนึ่ง เมตรนะคะ ค่ะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ เป็น ค่ะ เป็นผ้าที่หลุดจำนำค่ะ ผ้าหลุดจำนำนี่ค่ะ คุณแม่ไม่ได้เลือกค่ะ ค่ะ เขาจะส่งมาให้คุณแม่เลยนะคะ ผ้าพวกนี้ค่ะ โทรทักคุณแม่เข้ามาเลยค่ะ โทรทักเข้ามาได้นะคะ ค่ะ ราคาค่ะ ราคาอยู่ที่หนึ่งพัน ค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ค่ะ รอบโปรโมชั่นค่ะ ช่องทางน้ำไหลแบบประยุกต์ใหม่นะคะ ค่ะ ท่านจะเอาไปเป็นของขวัญเลือกไปนุ่งเองตัดชุดแสกชุดเดทค่ะ ค่ะ ราคานี้เป็นราคาที่คุณแม่เทไปแล้วค่ะ ค่ะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ช่องทางน้ำไหลค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ค่ะ รหัสค่ะ รหัสหกนะคะ ค่ะ ท่านดูตามรหัสค่ะ แล้วก็โทรทักคุณแม่ค่ะ อ่า นี่ก็ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ เป็นผ้าช่องทางน้ำไหลนะคะ ค่ะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ เอาไปตัดชุดเดรสชุดแสกค่ะ ค่ะ แล้วแต่ความเหมาะสมของท่านนะคะ ค่ะ ราคานี้เป็นราคาคุณแม่เทออกไปค่ะ เทของนะคะ ค่ะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ เป็นผ้ารอบเทค่ะ ค่ะ คุณแม่เทไม่ถึงทุนนะคะ แต่เราก็ต้องเทไปออกไปก่อนค่ะ เพราะว่า ค่ะ บางทีผ้าก็มาบางทีก็ไม่ค่อยโอเคกับคุณแม่เท่าไหร่นะคะ คุณแม่พูดตรงๆค่ะ ค่ะ แล้วแต่ท่านท่านชอบค่ะ ท่านเหมาะสมชอบสีไหนลายไหนค่ะ คุณแม่โทรทักคุณแม่นะคะ ค่ะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาทค่ะ เป็น เป็นผ้ารอบเทค่ะ ค่ะ นี่ก็สีเขียวเหนียวซับค่ะ สวยค่ะ เขียวเหนียวซับก็สวยนะคะ ค่ะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาทค่ะ เอาให้ลูกให้หลานใส่ไปโรงเรียนก็ได้ค่ะ หรือคุณแม่ใส่เองก็ได้ค่ะ ค่ะ เป็นลายทางด่วนค่ะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ค่ะ ลายทางด่วนค่ะ สวยงามมากค่ะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนค่ะ โทรทักคุณแม่ได้ค่ะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาทค่ะ เป็นรอบเทนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้คุณแม่นะคะ อย่าลืมกดติดตามค่ะ ค่ะ ช่วยคุณแม่นะคะ พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ ค่ะ นี่ก็ช่องทางน้ำไหลค่ะ ราคาแบบ ค่ะ ราคาแบบเทไปเลยค่ะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาทค่ะ ค่ะ เป็นผ้าช่องทางน้ำไหลนะคะ ค่ะ ใส่ออกบุญออกงานก็สวยหรูดูเด่นนะคะ ค่ะ สวยหรูดูเด่นมากค่ะ ผ้าไหมมีแต่คำว่าสวยนะคะ สวยไม่ส่าง สวยไม่จืดจางค่ะ ความยาวสองเมตรนะคะ กว้างมาตรฐานของผืนผ้านะคะ ยาวสองกว้างหนึ่งนะคะ ค่ะ ความยาวค่ะ ยาวสองกว้างหนึ่งนะคะ สองไอ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาทค่ะ ค่ะ ช่องทางน้ำไหลแบบประยุกต์ใหม่ค่ะ ค่ะ ผ้าพวกนี้คุณแม่ไม่ได้เลือกค่ะ เขาจะจัดส่งมาค่ะ เป็นรอบเป็นรอบนะคะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาทค่ะ คุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ ท่านจะเอาไปตัดชุดแสกชุดเดรสค่ะ สวยค่ะ ค่ะ ออร่ามากค่ะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาทค่ะ เป็นผ้าไหมนะคะ ค่ะ คุณแม่ขายผ้าไหมค่ะ ค่ะ ช่องทางน้ำไหลนะคะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะ เขาจะทอมาแบบผ้าไม่ มันไม่เต็มผืนเลยค่ะ ค่ะ เราพับไว้ด้านในก็ได้ค่ะ เราตัดแบบเอาไปตัดก็ได้ค่ะ สวยงามมากค่ะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาทค่ะ ค่ะ ท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจคุณแม่มาตลอดนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ